สวัสดีครับ THANAPROM สี่สิบห้า แผ่บุญเป็นกุศล ขอนำทุกท่านมารับชมรับฟังบทสวดมนต์บูชาพระประจำวันจันทร์ ซึ่งได้แก่พระปางห้ามญาติหรือพระปางห้ามสมุทรครับ พระปางห้ามญาติหรือพระปางห้ามสมุทรจะมีลักษณะต่างกันเล็กน้อยคือ ถ้าเป็นปางห้ามญาติจะยกมือขวาขึ้นเพียงมือเดียว แต่ถ้าเป็นปางห้ามสมุทรจะยกมือขึ้นห้ามทั้งสองข้าง ความเป็นมาของปางห้ามญาติสืบเนื่องมาจากเมื่อครั้งกรุงกบิลพัสพระญาติฝ่ายพุทธบิดากับกรุงเทวทหะ พระญาติฝ่ายพุทธมารดา มีเรื่องทะเลาะแย่งน้ำในแม่น้ำโรหิณีเพื่อไปเพาะปลูก แล้วตกลงกันไม่ได้ ถึงกับเตรียมยกทัพเปิดศึกกันขึ้น พระพุทธองค์จึงต้องเสด็จไปเจรจาห้ามทัพมิให้พระญาติฆ่าฟันกันเอง ส่วนปางห้ามสมุทรเป็นช่วงที่เสด็จไปโปรดชาวชฎิลสามพี่น้องที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราพร้อมบริวาร หนึ่งพัน คน ครานั้นได้ทรงแสดงพุทธปาฏิหาริย์เพื่อทำลายทิฏฐิมานะของเหล่าชฎิลทั้งหลาย เช่น ห้ามลม ห้ามฝน ห้ามพายุ และห้ามน้ำท่วมที่เจิ่งนองตลิ่งมิให้มาต้องพระวรกายได้ อีกทั้งยังสามารถเดินจงกรมอยู่ใต้พื้นน้ำได้ ทำให้พวกชฎิลเห็นเป็นที่อัศจรรย์ และยอมบวชเป็นพุทธสาวกครับ การสวดมนต์บทนี้จึงเป็นการเตือนสติให้ระลึกถึงความสามัคคีปรองดองในหมู่ญาติพี่น้อง มีอานิสงส์ช่วยห้ามทุกข์ห้ามโศกห้ามโรคภัยและอันตรายทั้งปวงครับ ขอเชิญสาธุชนทุกท่านรับฟังและสวดบูชาอย่างมีสมาธิ มีสติตั้งมั่นเทิน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโท ปาปะคะโห ทุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ